สวัสดีค่ะ มาพบกับเมนูหมกฮวกเด้อจ้า หมกฮวกเอาไปฝากป้า <laughs> ค่ะ ก็ล้างให้สะอาดค่ะ ฮวกตัวใหญ่ๆเนาะ อ่า ส่วนเครื่องปรุงก็บ่มีหยังยากเลยจ้า ตำบักพริกสดค่ะ ใส่หอมแดงค่ะ มักเผ็ดก็ใส่หลาย แล้วก็ผักหอมก็สิมีตะไคร้กับ เอ่อ ใบ ใบผักอีตู่ค่ะ หรือใบแมงลักนะคะ ตะไคร้ใส่หลายจักหน่อยจ้า ดับคาวค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสเราก็สิใส่เป็น อ่า ผงนัวค่ะ เกลือ น้ำปลา ปลาร้าค่ะ คันบ่มักปลาร้าบ่ใส่ก็ได้เด้อจ้า แต่ว่า อั่น น้ำปลาปลาร้านี่เราสิใส่บ่หลายค่ะ เราย้านมันเค็ม เพราะว่ามันดิบชิมบ่ได้ค่ะ กะเอา นี่ล่ะจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ มื้อนี้หมกแล้วก็สิปิ้งเด้อค่ะ บ่ได้นึ่ง ปิ้งใส่ใบตองค่ะ เตรียมไว้ อันนี้ก็สิได้ประมาณสามหมกค่ะ ได้หมกใหญ่อยู่ค่ะ เพราะว่าปิ้งมันสิหอมกว่านึ่งค่ะ นี่ล่ะจ้า ตักแบ่งส่ำส่ำกัน ใบตองก็เอาไป อ่า ลนไฟซะก่อนเด้อจ้า มันจั่งสิบ่แตก ซ้อนสองชั้นค่ะ นี่ล่ะจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ได้หมกฮวกหอมหอมค่ะ หอมตะไคร้ กินกับข้าวเหนียวคุ้ยแซ่บแซ่บค่ะ มาเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ